ครับ
มาครับวันนี้ครับผมจะสอนลงแรงนะครับยังไงให้ได้กินไก่รัวๆนะครับ อย่างแรกครับคุณต้องเอา skill แบบนี้ไปนะครับนี่ครับ skill เซตนี้เลยนะครับบอกเลยว่าได้กินไก่รัวๆแน่เลยครับเราก็ต้องแบบแต่งตัวแบบเหมือนแบบคนคิดลากขี้ดินหน่อยครับแบบแต่งตัวโสมมโสมมเลยครับแล้วก็กดเลยครับได้แน่นอนครับกินไก่ตัวแรกถ้าเข้าเกมแล้วครับเราต้องไปโดดที่
ที่
นี่ครับโรงสีนะครับนี่ครับอย่างแรกครับเราต้องไปลงที่
ยัง มันไม่ใช่ลิงก์ผม
โรงสีนะครับพอเราไปลงโรงสีปุ๊บเนี่ยบอกเลยรั่นแน่นอนพอเราถึงเนี่ยครับ
เอ้ย เอาดีๆ
โรงงานปุ๊บ
ปั่นปะเนี่ย
อู้ยของลืมของลืมนี่นะครับ พอผมเราเนี่ยครับฟาร์มได้สักพักนึงนะครับอิ่มฟูฟูแบบบึ้มบึ้มซัมบัมบัมสลัมเบเบ้นะครับโอเคครับพอเราฟาร์มได้ถึงขนาดนี้นะครับกำลังอิ่มฟูเฟื่องฟูเลยนะครับอย่างนี้เราก็ไปล่าเลยนะครับเราล่าเลยครับเราเปิด ล่าเลยครับล่านะครับมันอยู่ตรงแถวเขตล่างนะครับเขตล่างขวาพีครับเราก็ไปล่ามันเลยนะครับอย่างนี้ไหวแน่นอนครับเอ้ยมันมีเครื่องดีดด้วยเอ้ยตรงครับตรงนี้มันจะมีเครื่องดีดที่หนึ่งนะครับแล้วก็เราล่าได้เลยครับพอนี้ครับเราดีดมาอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็น
พันเจ น้อย อ๋อห้า
position ที่ดีเราเจอคนด้านหน้าเรายิงเลย ปั๊บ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 มาแม่งโอ้ย เนี่ยครับ ice wall ต้องไวอย่างนี้นะครับอย่างนี้เรามีสองทางเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับเราเอาตัวด้านหลังก่อนครับ
ขี้เกียจรอ ขอบคุณ
โอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้เอ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
เอ
น้องมึนหรือน้องแกล้งมึนนี่ไม่ได้วีง่ายเฉย
เออ เอ โอเคครับไก่เกมแรกก็ได้มาแล้วครับโอเคครับนี่ครับก็เริ่มเกมที่2นะครับมาไก่เกมที่2ต่อเลยนะครับเกมนี้ผมดูจากลายเครื่องบินเครื่องยนต์แล้วนะครับเราน่าจะต้องลงที่โรงสีเหมือนเดิมนะครับนี่ครับพอถึงเครื่องบนเครื่องบินละนี่เราโดดเลย600
คนครบ1 คนผมกดนะ พี่จุอีกละ เห็นไหม
เมตรมาต่อไปได้กินไก่แน่นอนโดดอย่างเงี้ยนี่ครับเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเอาจนอิ่มนะครับแล้วเราก็จะไปไล่ต่อนะครับนี่ครับพอเราเก็บได้
ไม่ ไอ
ที่มา
เราฟาร์มได้มาสักพักนะครับนี่ครับพอเราได้ปืนอะไรพวกนี้มานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มต่อข้างหน้านะครับเปืนข้างหน้าครับเราจะไป peak ต่อนะครับ นี่ครับเราดีดมาที่
มาผมลงพี่คุณดู
peak เลยนะครับคนดูเพื่อเราจะไปล่าไอ้พวกที่มันอยู่บน peak กันครับ
ล่าพี่เหรออ๋อ
โอ้ยอันนั้น ไม่ใช่คนนะครับผมยิงเป็นการยิงล่อศัตรูนะพอเรายิงล่อศัตรูอะไรนี่เรียบร้อยแล้วครับเรารอดูเชิงครับโอ้ยมี
ไก่
ice wall ทางขวาอยู่หนึ่งลูกนะครับ
อืม
นะครับ ตอนนี้เราโดนลุมทุกที่ทุกทางครับ เจ็บนะครับเจ็บตัวหนึ่งนะครับเจ็บตัวหนึ่งนะครับบอกเลยครับมันโดนเราผมแน่ครับ
โอ้ยต้องพวง ต้องพวง นี่ไงเอ้า โดนแย่งว่ะคนดู
มันโดนแน่ครับมันโดนแน่ครับผมบอกเลยมันมากันหลายตัวหลายตัวนี้
พักปากเลยวะ มาผมพร้อมละ
ดาว
ไอ้ใครที่เข้าครับนี่ครับ
กูเริ่มมา3-4 ตาติดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นะครับ